ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นคำสั่งที่ออกมาจากประเทศที่ขึ้นชื่อได้ว่ามีเสรีภาพที่สุดในโลก แต่คำสั่งนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นคำสั่งที่ควบคุมถึงขนาดที่ว่า เขาสั่งเลยว่าห้ามคุณมีเพศสัมพันธ์ ห้ามคุณมีความสัมพันธ์กับคนชาติไหนอะไรบ้าง คำสั่งที่ว่านี้ออกมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ คืออเมริกาเนี่ยกลัวมากยุคนี้ อเมริกายุคนี้กลัวมากเรื่องความลับที่จะ ถูกเปิดเผยออกไป แล้วไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบ ดูหนังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าเอ้ยมันอาจจะมีสายลับเข้ามา แล้วก็ มาทำเป็นแบบโอ๊ยมาแบบมาจีบมาสร้างสัมพันธ์มาอะไร แล้วก็จะมาล้วงความลับของอเมริกา เพราะฉะนั้นจึงมีคำสั่งว่าเจ้าหน้าที่ของสถานทูตและครอบครัว ห้ามมีความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติก หรือแม้แต่ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวและมีเซ็กส์ กับคนจีนค่ะ นี่ห้ามมาถึงขนาดนี้เลยนะ ข้อมูลนี้เนี่ยมาจากแหล่งข่าวทั้งหมด 4 คนค่ะ ที่เขาอยู่ในหน่วยงานนี้ และเขาก็ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง รัฐบาลสหรัฐออกนโยบายกฎเข้มเลยนะคะ ออกกฎเข้ม สั่งห้ามเจ้าหน้าที่อเมริกันภายในจีน รวมถึงสมาชิกในครอบครัวและเจ้าหน้าที่ของรัฐตามสัญญาจ้าง ห้ามมีสัมพันธ์ส่วนตัวกับพลเมืองจีน ห้ามมีเพศสัมพันธ์ด้วย เพราะกลัวว่าจะมาล้วงความลับของอเมริกาค่ะ แหล่งข่าวใกล้ชิด 4 คนที่รู้เรื่องนี้เปิดเผยกับสำนักข่าว AP นะคะว่ากฎเหล็กอันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากไอเดียของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีน ที่กำลังจะหมดวาระลงชื่อว่านิโคลัส เบิร์นส์ค่ะ ซึ่งกฎนี้ถูกใช้มาตั้งแต่เมื่อมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก่อนที่เขาจะเดินทางออกมาจากกรุงปักกิ่ง คือทิ้งทวนด้วยคำสั่งนี้เอาไว้นะคะ โดยมาตรการใหม่เนี่ยถูกทำให้เป็นกฎหมายเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ประกาศห้ามเจ้าหน้าที่อเมริกันมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว และก็ห้ามมีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดกับพลเมืองจีน ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือตอนแรกคำสั่งเนี่ยคือห้ามมีเพศสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจีนที่ทำงานภายในสถานทูตเท่านั้น คือคำสั่งแรกเป็นแค่คนภายในสถานทูตในที่ทำงานเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมสถานกงสุลต่างๆ แต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งล่าสุดมีการสั่งปรับมาตรการให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตีวงกว้างว่าไม่ใช่เฉพาะแต่คนจีนที่ทำงานในสถานทูตและสถานกงสุลเท่านั้น แต่รวมถึงคนจีนทุกคน <laughs> ห้ามคุณมีเพศสัมพันธ์และไม่ได้ห้ามเฉพาะตัวคุณที่เป็นพนักงานเท่านั้นนะคะ เขายังห้ามไปถึงครอบครัวของคุณด้วย ว่าห้ามมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกับคนจีนค่ะ โดย AP รายงานว่ามาตรการใหม่นี้เพิ่งจะถูกบังคับใช้เมื่อมกราคมที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐประกาศห้ามตั้งแต่เจ้าหน้าที่สหรัฐประจำในประเทศจีน รวมไปถึงครอบครัวของคนเหล่านั้น และก็เจ้าหน้าที่ตามสัญญาที่สามารถเข้าถึงชั้นความลับ ไม่ให้มีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก หรือทางเพศกับพลเมืองจีนโดยสิ้นเชิงค่ะ โดยมีความกังวลว่าความลับสุดยอดของสหรัฐอาจจะโดนสายลับของจีนล้วงไปได้สำเร็จนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากสถานทูตสหรัฐประจำกรุงปักกิ่งนี้แล้วมาตรการแบนนี้ยังถูกบังคับใช้กับสถานกงสุลสหรัฐทั้ง 5 แห่งในจีนค่ะ ทั้งในเมืองกวางโจวเซี่ยงไฮ้เซินหยาง แล้วก็อู่ฮั่น รวมไปถึงสถานกงสุลสหรัฐที่ฮ่องกงด้วยค่ะ นี่ประเทศเสรี <laughs> เสรีจริงๆนะมีคำสั่งห้ามกันถึงขนาดนี้เลยทีเดียว